ฤดูการท่องเที่ยวบริเวณถนนธนาลัยเขตเทศบาลนครเชียงรายจังหวัดเชียงรายเริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวกันคึกคักค่ะส่วนใหญ่จะเที่ยวชมเพื่อเลือกซื้อหาสินค้าและหาอาหารมารับประทานกันเช่นเดียวกับที่บริเวณตลาดไนท์บาซาร์สถานีขนส่งผู้โดยสารเชียงรายแห่งที่หนึ่งปรากฏว่าก็มีนักท่องเที่ยวชาวยุโรปและชาวจีนมาท่องเที่ยวจับจ่ายซื้อสินค้าที่ระลึกในช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวและการฟื้นฟูน้ำท่วมครั้งใหญ่ในพื้นที่เขตตัวเมืองเชียงรายและอำเภอแม่สายแล้วเสร็จเข้าสู่ภาวะปกติ ผู้ประกอบการโรงแรมบ้านมาลัยเปิดเผยว่าการท่องเที่ยวระยะนี้เริ่มคึกคักขึ้นค่ะก็ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเริ่มเข้ามาท่องเที่ยวกันมากโดยเฉพาะการท่องเที่ยวบนดอยสูงมียอดจองห้องพักเพิ่มขึ้นร้อยละหกสิบถึงร้อยละเจ็ดสิบส่วนยอดจองห้องพักในตัวเมืองอยู่ที่ร้อยละห้าสิบซึ่งเมื่อเทียบกับทุกปีก็ยังน้อยอยู่ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งหวังว่าจะทำให้เพิ่มจำนวนผู้เข้าพักให้มากขึ้นได้ค่ะ สำหรับโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งมีจำนวนสิทธิ์แค่หมื่นคนถือว่าน้อยแต่เห็นทางภาครัฐแจ้งว่าจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นถ้าประสบความสำเร็จผู้ประกอบการก็มองว่าเป็นโครงการที่ดีและมั่นใจว่าจะกระตุ้นการท่องเที่ยวให้กับพื้นที่ได้โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายนยาวไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
ถามว่าคาดหวังโครงการนี้ก็ ค่อนข้างที่จะคาดหวังนะครับ เพราะว่ามันได้ช่วยเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ขอชักชวนนักท่องเที่ยวนะฮะ คือไม่ใช่มีเฉพาะหมื่นสิทธิ์นะครับ สี่ร้อย บาทหมื่นสิทธิ์เพราะตัวนี้เป็นงบประมาณของทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ถ้างบนี้หมดนะครับได้ยินข่าวว่าทางรัฐบาลก็จะจัดให้อีก นะครับ มาก็หลักหลายล้านอยู่ฮะ หลายล้านอยู่เท่าที่ดูตามข่าวนะฮะ
ที่พิษณุโลกนางสศิวรรณศรีพรหมประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกเปิดเผยว่ากลุ่มผู้ประกอบการมีความพร้อมที่จะเข้าร่วมโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารร้านขายของฝากซึ่งจังหวัดพิษณุโลกมีค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวค่อนข้างถูกค่ะก็มีความเหมาะสมที่จะมาใช้จ่ายตามโครงการนี้และสามารถเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวไปยังจังหวัดใกล้เคียงอย่างเช่นอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยจังหวัดสุโขทัยอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ได้อีกด้วย จากการสอบถามกลุ่มผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวหลายจังหวัดเห็นด้วยกับโครงการนี้แต่ว่าอยากจะให้ขยายสิทธิ์ให้มากขึ้นรวมถึงช่วงฤดูหนาวที่เป็นช่วงไฮซีซั่นจึงขอให้ภาครัฐหามาตรการอื่นๆเข้ามาเสริมเพื่อกระตุ้นด้านการท่องเที่ยวเพราะที่ผ่านมาหลายจังหวัดก็ประสบภัยน้ำท่วมกันค่ะ